สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดคำชะโนดครับอำเภอคงครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ นะครับ มากราบไหว้ เจ้าแม่กวนอิมครับ นะครับ เป็นการสร้างใหม่ครับยังไม่เสร็จดีครับนี่ครับคำชะโนดครับ เมืองคง จะตั้งอยู่ ติดสระน้ำใหญ่ครับ สระน้ำใหญ่มากครับ นะครับ มีสถานที่ถ่ายรูปให้เราถ่ายรูปเยอะมากครับ ถ่ายบริเวณ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนี่ยครับ
ใส่ปีกด้านบน
เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่เราต้องมาเที่ยวกันครับ สวยครับ
โดดลงไปในน้ำเลย
ก็ไปหลายที่เนาะคำชะโนดมีหลายจังหวัดครับ นครราชสีมานี้ก็ไปที่วังน้ำเขียวก็มีนะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็อำเภอคงครับ จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่ใหญ่ครับ มีหลายอำเภอมากครับ เนี่ยครับ ร่มเย็นครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสระน้ำใหญ่ครับ น้ำสระนี้เขาบอกไม่มีการแห้งครับ ใหญ่มากครับสระ วัดก็ตั้งอยู่บริเวณข้างสระน้ำครับ เป็นสระน้ำหรือเป็นอ่างน้ำผมไม่แน่ใจครับใหญ่มาก